ในส่วนของสวิง ที่เราเห็นอะถ้ามันแบบ มันดูยากหรือว่ามันแออัดยัดเยียดกันมากขนาดนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ เดี๋ยวรอให้มันไปจริงๆเป็นโครงสร้างจริง ๆ ที่เราเห็นชัดอะเป็น high ชัดเป็น low ชัดเป็น high ชัดอย่างเงี้ยเออค่อยแบบค่อยวาดภาพตามมันไป แต่ถ้ามันเป็นแบบช่วงที่มันอึดอัดกราฟอะ อึดอัดกราฟก็คือ แออัดกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะแออัดกันอยู่แบบเนี้ยแท่งต่อแท่งแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ได้แบบจะเป็นบ่อยหรอกมันก็จะเป็นอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งที่อย่างที่บอกว่ามันหลุดไปไกลมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะพักตัวแล้วก็จะไปทางไหนต่อ ก็จะเป็นเรื่องนี่แหละที่เราต้องดูซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเขาหลุดไปไกลใช่ไหมคะ หลุดไปไกล มันเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องย้อนกลับมารับ เราเห็นแล้วว่า swing low ที่เขาหลุดมาอยู่ที่ไหน แล้วก็แค่รอที่บริเวณนั้นถ้าสำหรับคนที่กำลังจะเป็น กำลังจะรอ follow อะไรเงี้ยเราก็ต้องรอให้เขาย้อนกลับขึ้นมาบริเวณเนี้ยที่ไหนสักที่หนึ่งที่เป็น swing low ที่เขาหลุดไป ถ้าเขาเกิด set up ที่บริเวณ swing low นี้เราถึงจะ follow ตามได้ มันอาจจะใช้เวลามันอาจจะสร้างความหงุดหงิดให้เรา แต่มันเป็นสิ่งที่ ถ้าเขามาถึงแล้วมันมี set up เกิด เราก็จะเทรดได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องโดดเข้าโดดออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหล่า set up ต่างๆ ส่วนหนึ่งสองสามเนี่ยหนึ่งสองสามอะ <coughs> เวลาที่มันหลุดมันลงไปเนี่ยแล้วมันหลุดไปไกลเนาะเวลามันหลุดไปไกลจากแนวรับอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของหนึ่งสองสามเนี่ยสองสวิงตรงเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ห่างไกลกันเนาะ อันนี้มันจะอยู่ห่างไกลกันเนาะ มันจะอยู่ห่างไกลกัน ซึ่งการที่มันจะขึ้นมา QM อย่างที่บอกย้ำเสมอว่า ถ้าการที่มันจะทะลุขึ้นมาชนะ high นี้ได้เลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้ามันจะกลับตัวจริงๆอ่ะ มันจะค่อยๆไต่ขึ้นมาเป็นหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย อะ อันเนี้ยคือการทะลุ break trend line แต่ว่ามันยก low มาก่อน อันนี้ก็จะเป็นจุดในการเริ่มสังเกตเห็นได้ว่าสายสวนเราจะสวนได้กรณีที่เขาเริ่มมีการยก low แบบนี้ มันเป็นเรื่องมันยังไงคือยังไงเขาต้องลงมารับอะมันไม่มีทางที่มันจะมาแตะตรงนี้แล้วมันแบบพรวดพลาดไปเลยมันเป็นไปไม่ได้ยังไงมันจะต้องลงมาแต่ลงมารอบเนี้ยมันจะต้องไม่หลุด low นี้ ถ้ามันจะกลับตัวขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเล็งดูว่าเล็งดูอะว่าเออ จะต้องลงไปแล้วต้องไม่ทำ lower low เอออันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องรอดูจังหวะเหล่านี้นะคะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นสายสวนนะ แต่ถ้าเป็นสาย follow ก็ จุดบริเวณเนี้ยที่เขาหลุดมามันมี swing low ไหนบ้างที่มันหลุดมาแล้วมันยังไม่ได้ลงมารับ มันก็จะมี low นี้อย่างเงี้ยที่เวลามันมีโอกาสย้อนกลับขึ้นมา ถ้ามาถึงบริเวณเราเนี้ย หลุดลงไปจริง บริเวณนี้คือจุดที่ฉันจะรอ sell อ่ะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ sell เมื่อนั้น ไม่มาก็ไม่ sell มันก็จะขึ้นมาเดี๋ยวเมื่อไหร่ไม่รู้แหละ ถ้ามันขึ้นมาปุ๊บบริเวณเนี้ยคือจุดที่มันจะต้องมา match ออเดอร์สังเกตดูว่าแท่งเนี้ยมันเป็นแท่งที่เป็นแท่งใหญ่ยาวเนื้อแน่นเนาะซึ่งกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่มีกำลังการ sell มหาศาล ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ match ออเดอร์ครบแน่ๆ มันจะต้องกลับมารับ เพราะฉะนั้นมันจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่มา เราก็มาแค่มารอว่าบริเวณเนี้ยมันจะมาเมื่อไหร่ ถ้ามันมาแล้วมันมาเกิด set up เมื่อไหร่ก็คือตัวจุดที่เราจะได้เข้า action นั่นแหละ คือจุดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวในการดูเวลาหลุดไปไกลแล้วเนี่ย ให้ดูว่าสิ่งที่เราจะทำคืออะไรหนึ่ง สมมุติว่าถ้ามันหลุดไปไกลแบบนี้ สิ่งที่เราจะรอทำคืออะไร ไม่ระหว่างทางมันไม่เข้าไม่ได้เลย มันไม่มีจังหวะอะไรให้เข้าเลยเนี่ย เข้าไม่ได้เลยไม่เป็นไร ก็รอดูว่ามันจะไปหยุดที่ไหน พอมันหยุดปุ๊บ แปลว่ามันจะเริ่มทำสวิง พักตัว เราจะได้เห็นชัดเจนแล้วว่า low ต่ำสุดอยู่ตรงนี้นะ ขึ้นมาทำสวิงอะไรบ้างทำหนึ่งทำสอง ถ้าทำสองขึ้นไปทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้ ย้อนกลับมา buy ขึ้นไปได้ไหม เห็นระยะ SL ชัดเจนไหม เห็น buy ได้ไหม buy ขึ้นไปกี่จุดดูตามนั้นไปเลย มันจะมีจังหวะให้เข้าอยู่แล้ว เพียงแต่เรารอให้ได้ เท่านั้นเองนะคะ แล้วอย่างที่บอกถ้าในกรณีที่มันเป็นแบบลักษณะแบบเนี้ย หลุดลงมาเยอะมาก ไกลด้วยแรงด้วย แล้วมันยก low แบบนี้เข้า buy ได้ไหม เห็นจุด SL ชัดเจนแล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องกลัว ถูกต้องไหมคะ ที่เราต้องกลัวก็คือมาถึงปุ๊บแล้วเราเข้าสวนเลยเนี่ย เรา SL 300 จุดโดน SL อีก ลงมาอีก เข้าอีก ลงมา SL 300 จุดโดนอีกอะไรเงี้ย แล้วรอบเนี้ยเราจะกล้าเข้าอีกไหม ใจเราไม่ได้แล้วอะตอนนั้นอะโดน SL มาตลอดทางอะแล้วจะกล้า buy อีกไหมล่ะ เราไม่กล้าหรอก แล้วทำไมเราไม่เก็บพลังงานจากตรงเนี้ย เอามาเทรดในจุดที่มันมีจุด confirm ให้เราเห็นชัดเจนว่าจะ SL ที่ไหน เราไม่จำเป็นต้องมายึดติดว่าฉันจะต้องได้ออเดอร์ปลายไส้ที่จุดนี้ฉันต้องเป็นเทพปลายไส้ไม่จำเป็นเรามาเอาเงินเนาะเราไม่ได้มาเอาความสวยความหล่อความเท่อะไรขนาดนั้นนะคะ ชัดเจนปุ๊บเกิดการ confirm ว่ามันยก low ได้แล้วนะ เข้าอยู่ติดไหนอยู่ติดแนวรับ แค่นี้มี SL ชัดเจนแล้วรู้ว่าถ้าเขาจะไปไกลสุดได้ก็คือถึง low นี้โดยด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยมันเป็นการสวนเทรนเราก็แค่มาเก็บตามแนวต้าน ถ้ามันหลุดไปอีกก็เก็บตามแนวต้าน หลุดไปอีกก็ไปเก็บตามแนวต้าน จนกว่ามันจะมาถึงจุดที่มันเป็น swing low ตรงนี้ ที่มันขึ้นมารับแล้วมันเกิดการกลับตัว แค่นั้นเลย ไม่ต้องรีบเข้าที่แบบถึงแนวรับนี้ buy เพราะว่าอยากจะเป็นคนที่แบบได้ออเดอร์ที่ดีที่สุดสวยที่สุด